Amazon ฆ่าใครไม่ตายครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่8บรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจ8บรรทัดครึ่งครับ วันนี้เป็น EP ที่ 125 แล้วนะฮะที่เรามาพูดคุยกันครับ วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องที่เพิ่งอ่านมานะฮะจากใน ข่าวของ CNBC นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ แต่ท่านน่าจะรู้จักบริษัท Amazon เนาะ Amazon ก็ เริ่มตอนนี้ก็มีหลายธุรกิจนะครับ แต่ว่าธุรกิจที่คนจะรู้จักส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือธุรกิจ e-commerce นะฮะขายของออนไลน์นะครับ ก็เป็นเจ้าแรกๆนะฮะ Amazon ปัจจุบันทำมา เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ founder ผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ที่ชื่อ Jeff Bezos เนี่ยปัจจุบันก็ขึ้นแท่นเป็น เรียกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเบอร์หนึ่งไปแล้วนะฮะAmazon แน่นอนเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ของการที่ Amazon ประสบความสำเร็จก็คือ การตายความล้มละลายของบริษัทที่เป็นค้าปลีกมากมายนะครับ ที่เป็นร้านใหญ่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Sears นะฮะ Circuit City นะฮะร้านเหล่านี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าใครที่เคยอยู่อเมริกาจะรู้ว่าเป็น เหมือนห้างสรรพสินค้าที่ค่อนข้างดัง แล้วก็ขายของที่คนเข้าไปซื้อมากมายนะครับ ก็เอาเป็นว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเจ๊งกันไปเพราะว่า Amazon ซึ่ง เรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้เซอร์ไพรส์กันเนาะ เพราะว่าเมื่อคนซื้อของออนไลน์มากขึ้น คนก็ไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าน้อยลงนะฮะ แล้วก็มีห้างห้างหนึ่งครับเรียกว่าห้างกันเนาะร้านขายสินค้าที่เป็นร้านขายสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ร้านหนึ่งซึ่งดังมากชื่อว่า Best Buy นะครับ Best Buy เนี่ยอยู่มานานมากแล้วนะฮะ อยู่มานานมากแล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Best Buy เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ Best Buy เนี่ยขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะขายมือ เรียกว่าเหมือนขายเหมือน Power Buy เมืองไทยอย่างนี้เลยแล้วกันนะ แต่ร้านนี้ชื่อ Best Buy เนาะ หลายคนอาจจะสงสัยเพราะว่า Amazon ก็ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะมากนะครับ เอ๊ะ Best Buy ตายไปหรือยังนะครับ Best Buy ยังไม่ตายครับ แล้วก็จริงๆที่น่าสนใจคือปัจจุบัน Best Buy เป็น ไม่ Best Buy เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ ปัจจุบันมีราคาหุ้น สูงที่สุดในประวัติการครับ หมายความว่าตอนนี้เป็นบริษัทที่มีcondition ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เฮ้ยทำได้ยังไง Best Buy นะ Best Buy ร้านค้าปลีกนะครับ คนอื่นตายแต่ Best Buy กลับรอด แล้วก็ กำลัง มีอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดด้วย ทำไมถึงทำได้นะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง Best Buy ให้ฟังว่าทำยังไงถึงรอดจากเงื้อมือของ Amazon ได้นะฮะBest Buy เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทที่ขายอย่างเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือน Power Buy เนาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ มีประวัติยาวนานนะครับ Best Buy แต่ fast forward เลยแล้วกันนะฮะ Crisis เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2010 2011 นะครับ ปี 2010 2011 เนี่ยจริงๆแล้วAmazon เนี่ยเติบโตรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ประจวบกับ financial crisis เนี่ยผลของ financial crisis เนี่ยทำให้คนเนี่ยเริ่มที่จะซื้อของด้วยราคาจริงๆแล้วนะฮะ คือ แล้วราคาของ Amazon เนี่ยก็ถูกกว่าจริงๆ แล้วก็ shipping ก็ฟรีอีกนะฮะ คือสะดวกไปซะหมด Best Buy เนี่ยดูตัวเลขนิดหนึ่งนะครับ Best Buy เนี่ยมีปี 2011 นะครับ มีกำไร อยู่ประมาณ 1,200 ล้านเหรียญนะครับ 1,200 ล้านเหรียญนะฮะ ปี 2011 นะครับ ปี 2012 ขาดทุนนะฮะ 1,000 ล้านเหรียญนะครับ ปี 2013 ขาดทุน 440 ล้านเหรียญนะครับ คือขาดทุน2คือจากกำไรกลายเป็นขาดทุน 2 ปีติดต่อแบบต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมองว่า Best Buy จะเป็นบริษัทที่ล้มละลายในปี 2014 นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเปลี่ยน CEO ครับ นี่คืออย่างแรกเลยนะครับ ในการ turn around บริษัท Best Buy เปลี่ยนผู้บริหารสูงสุดครับ CEO เป็นคนที่ชื่อว่า Hubert Joly นะครับ Hubert Joly เป็นคนที่คนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ในตอนแรกนะครับ เขามาจากไหน Hubert Joly มาจาก บริษัทที่ทำเกม World of Warcraft ฮะ World of Warcraft นะก็ซึ่งเป็นมาจากบริษัทเกมมาทำ retail นะ นี่คือสิ่งแรกเลยนะฮะ เอาความคิดใหม่ๆ เอาคนใหม่ๆเข้ามานะ work ไม่ work ไม่รู้แหละ แต่ไม่ได้เอาคน retail เข้ามา ไม่ได้เอาคนมาจาก Walmart นะฮะ ไม่ได้เอาคนมาจากธุรกิจ retail ที่ดีอื่นๆ เอาคนมาจากธุรกิจเกมนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ CEO คนนี้ทำนะครับ อย่างแรกแน่นอนเข้ามาก็ต้อง cut cost ก่อน ก็ไม่เป็นไรนะ cut cost ที่นู่นเขาก็จะเอาคนออกตามสูตรนะฮะ cut cost ก็เป็นเรื่องที่เขาทำหนึ่งอย่าง อย่างที่สองที่เขาพบเนี่ยจริงๆแล้วเขาพบว่าจริงๆมีพฤติกรรมลูกค้าที่น่าสนใจครับน่าสนใจแล้วก็เป็นปัญหาด้วยนะฮะ คือ จริงๆแล้ว Best Buy เนี่ยถูก แก้ปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากเขาเรียกว่า showroom issue ปัญหา showroom คือ ลูกค้าที่ซื้อของใน Amazon เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น item ใหญ่ๆ อย่างทีวีหรืออย่างก้อนอย่างทีวีอะไรเงี้ย ลูกค้าเนี่ยจะมาเดิน Best Buy ก่อนฮะมาเดินเหมือนเป็นโชว์รูมมาดูว่าเป็นยังไงบ้างสภาพเป็นยังไงชอบหรือเปล่าเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับบ้านไปซื้อที่ Amazon เพราะว่าราคามันถูกกว่า แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาส เพราะว่าคนจริงๆเข้ามาที่ร้าน Best Buy แต่ไม่ซื้อเพราะราคาแพงครับ สิ่งที่ CEO คนนี้ทำก็คือตัดใจทำสิ่งที่เรียกว่า price matching ครับ คือบอกเลยว่าราคาเนี่ยจะ match เท่า Amazon match ต่ำที่สุด ซึ่งผมว่าก็เป็นความกล้าหาญเนาะคือตัด cost ไปแล้ว แต่ว่าก็ลดราคาขายด้วย แต่ว่าถ้าไม่งั้นก็จะสู้ Amazon ไม่ได้ ก็เลยกล้าที่จะทำสิ่งนี้ เพราะว่าลูกค้าต้องการ ทำสิ่งนี้ปุ๊บเชื่อไหมครับว่ายอดขายเพิ่มทันที เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาเดินละลูกค้านี่คือไม่ได้อยู่ที่บ้านลูกค้ามาเดิน Best Buy จริงๆ ทีเนี้ยถ้าราคาเท่ากันเขาก็จะได้ยกของกลับบ้านไปเลย เพราะจริงๆแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าการยกของกลับบ้านไปเลยเนี่ยมันมีผลมากนะฮะเราชอบคิดว่า Amazon เนี่ยสะดวก แต่จริงๆแล้วเราชอบพูดว่า free shipping ส่งฟรีส่งฟรี แต่ส่งฟรีแล้วมันไม่ใช่ได้เลยเนาะส่งฟรีเนี่ยได้อีก 2 วัน 3 วัน 4 วันเนาะต้องรอ แต่ถ้าคุณไปที่ร้านแล้วอะแล้วราคาเท่ากัน คุณซื้อเลยคุณได้เอากลับบ้านไปเลย เพราะฉะนั้น Best Buy เนี่ยก็ยอดขายเพิ่มทันทีครับ เมื่อทำ price matching นี่คือ strategy แรกนะฮะน่าสนใจมาก ถัดไปก็คือ ให้ลูกค้าสามารถคืนของได้ง่ายเอาลูกค้าตั้งเลย ให้ลูกค้าสามารถคืนของได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมีกล่องนะ ไม่ต้องมีป้ายนะ ใบเสร็จมีไม่มีไม่เป็นไร แต่ว่าเช็คได้นะครับ ให้คืนของได้ง่าย หมายความว่าถ้าเอากลับไปแล้วไม่ชอบเอากลับมาคืนได้ง่าย เช่นเดียวกันฮะไอการคืนของเนี่ย Amazon เนี่ยยากกว่าเนาะเรานึกภาพดู เราต้องมานั่งแพ็คเนาะนั่งส่งกลับไปคืนใช่ป่ะ แต่ว่า Best Buy เนี่ยมันมีร้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนเนี่ยเอาของมาคืนที่ร้านใกล้บ้านได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ที่ชัดเจนมากที่ธุรกิจ Delivery ทำไม่ได้นะครับ คือเขาเอาไอ้ก้อนไอ้ตัวร้านเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก็คือทำให้สามารถที่จะเอาของกลับบ้านได้เลย แล้วก็เอาของมาคืนได้เลยที่ใกล้บ้านนะครับ อันถัดไปนะฮะ ส่งกองทัพคนครับ มีคนเหลือครับ เขามีบริษัทลูกชื่อ Geek Squad ครับ ออกไปช่วยบริการติดตั้งช่วยซ่อม ช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะทำให้ได้ customer relationships เนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมีคนใช้บริการถึง 18 ล้านคนนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยไม่ใช้บริการถึงอ๋อไม่ใช่ 18 ล้านคนโทษที1.8 ล้านคน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ Geek Squad หมายความว่าเขาเนี่ยเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริงๆ ลูกค้ามาซื้อของไปแล้ว ไม่พอใจกลับมาคืนได้ทันที แล้วก็มีคนที่สามารถไปช่วยติดตั้ง ไปช่วยซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้ถึงบ้านโดยที่ราคาไม่แพง สิ่งเหล่านี้ Delivery ทำไม่ได้นะครับ นี่คือ strategy ที่น่าสนใจ เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางแบบจริงจังมากๆนะฮะ แล้วก็มี strategy ที่น่าสนใจอีกอย่าง 2 อย่างนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไม Best Buy ถึงรอดจากเงื้อมมือ Amazon นะฮะ กลับมาพบกันใหม่ครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast แล้วก็ Spotify ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ พรุ่งนี้สวัสดีครับ